เราเก็บ ยังเก็บปู่ดูซุ้มอะไร มีดอกไม้ด้วย
เดินเป็นสาวเลยมานี่เลย เดี๋ยวล้ม
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะเนื่องในวัน คล้ายวันที่ 9 นะคะ ที่มา ร่วมมา และหลาย นะคะ
เชิญค่ะ ก็ขอเชิญนะคะเข้ามาภายในศาลาปฏิบัติธรรมค่ะเมื่อเดินเข้ามานะคะด้าน เสาศาลานะคะตรงแรกซ้ายขวาก็จะมีบทเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วก็เพลง พระราชาที่ทรงธรรมนะคะพร้อมด้วยเทียนค่ะให้ถือมาคนละหนึ่งอันนะคะเทียนแล้วก็บทเพลงนะคะบทเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ เป็นสีม่วงนะคะแล้วก็บทเพลง
พยาบาลแจ้งวัฒนะเป็นเรื่องยังไงครับ เดี๋ยวโรงทานเปิดของให้ดูหน่อยนะครับว่ามีอะไรนะฮะ
จิตเดี๋ยวมาเก็บให้หน่อย ก่อนที่จะเดินเข้าศาลา เก็บ
แต่ท่านที่เข้าสู่ศาลาปฏิบัติธรรมนะคะอย่าลืมหยิบบทเพลงมา พร้อมด้วย เทียนหนึ่งเล่มนะคะ
ใช่ครับ
อยู่ตรงเสานะคะด้านหน้าศาลาค่ะแต่มีไม้ตั้งอยู่ ด้านหน้าศาลานะคะจะมี แล้วก็ วางบนโรงทานนะคะ ทาง สองทางค่ะอยู่ปลูกเองพร้อมด้วย โรงเรียนบุญศรีที่มาเตรียมพร้อมนะคะจริงๆค่ะ สำหรับงานพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
มีส้มตำลูกชิ้น
มีบ้างจะบอกท่านจะได้
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนั้นนะคะ
ส้มตำหรือลูกชิ้นปิ้ง
ลำดับพิธีการนั้นนะคะเมื่อคณะสงฆ์เข้าสู่อาสนะเรียบร้อยแล้วฝั่งงานพิธีกรก็จะนำเรียนทุกท่านนะคะในการกราบนมัสการคณะสงฆ์ด้วยความเคารพค่ะหลังจากนั้นนะคะ องค์หลวงปู่พุทธอิสระนะคะท่านเข้าสู่อาสนะแล้วนะคะก็จะนำเรียนทุกท่านกราบนมัสการองค์หลวงปู่พุทธอิสระด้วยความเคารพค่ะหลังจากนั้นนะคะประธานในพิธีก็จะได้ จุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็จุดธูปเทียนที่เครื่องทองน้อยเบื้องหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหา
หลังวัด อะไรนะครับ อ่อน กินกับน้ำปลาน้ำปลาอร่อย
เดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะจากนั้นนิมนต์ทุกคนค่ะก็จะกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยด้วยบทอรหังสัมมาลำดับจากนั้นก็จะเป็นการขอศีลห้าคณะ
ใครจะมา พ่อ ไม่ให้ขายครับ
จะซื้อ
สงฆ์
อะไร
ให้ไตรสรณคมน์และศีลห้าเพื่อเรากราบศีลจากนั้นอาราธนาธรรม
อ๋อข้างนอกใช่ไหม อ๋อจากแปดริ้วจากแปดริ้ว
พร้อมกันค่ะ หลังจากนั้นพระสงฆ์ท่านก็จะได้
ดีแล้วดีแล้วแก้ข่าวออก
แสดงธรรมหรือว่าสวดพระมนต์นั่นเองนะคะจากนั้นก็จะเข้าสู่ในช่วงพิธีของการ
นี่ ลงเมื่อคืนทุเรียนอ่ะ ต้องมาคัดใหม่เขา คัดอย่างนี้ให้ปู่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ทอดผ้ามหาบังสุกุลนะคะซึ่งภาย
ก็เลยไม่ยอมก็เลยเหลือ 238 เขาคัดให้ 350
นะคะก็จะ ได้กราบนิมนต์องค์หลวงปู่พุทธอิสระค่ะคือทอด
เน่าอย่างนี้ครับ
แต่รถถังไปถามเที่ยวแบบนี้เอามาขายได้
มหาบังสุกุลนะคะ จากนั้นก็จะ
ก็นั่นแหละที่ผมก็ถาม
กราบนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูป
ให้ออกไปเลย
ครับ
บอกให้เก็บ
พิจารณา ผ้ามหาบังสุกุลค่ะจากนั้นก็จะเป็นลูกหลานท่านตะว่านะคะจำนวน9ท่านค่ะ
มันออกไปเลย ไม่ซื่อตรงนู้นไม่มีครับ
ใช่ครับ
เป็นตัวแทนในการขึ้นพิจารณาผ้ามหาบังสุกุลเป็นลำดับลำดับค่ะจากนั้นก็จะเป็นการ
น้ำเงี้ยวค่ะน้ำเงี้ยว
นะคะ
โลละ100ครับ
ลูกน้ำและก็ของนะคะนี่เป็นช่วง
ยากับน้ำเงี้ยวค่ะชอบ
ที่หลวงและเป็นราชสดุดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
หลวงพี่เข้าห้องก่อนครับ
เพราะเรา
ไหนลูกอยู่ไหนมาแล้ว
ก็จะมีโอกาสนะคะเข้าร่วมร้องบทเพลง
ต่อ
สรรเสริญพระบารมีและเพลง
เมื่อวานนี้ให้คนมาเหมาทุเรียนสุก
ต่างๆต้องในพระมหากรุณาธิคุณ
เพื่อจะ เห็นว่าขายไม่ค่อยได้จะช่วย
และ นะคะ
จะเอาไปทำขนมทุเรียน
กล่าวว่าจงรักภักดีที่ในหลวงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่
ขายต้น แล้วแบบนี้ที่คุณให้เรามาเนี่ยเหรอ
9ผู้เป็นที่รักยิ่งของพวกเราค่ะ
อันนี้ไม่ได้ให้คือเขาให้ไม่
คัดที่แรกไม่มาเราก็เลยคัดครับ
หมายถึงอะไร
ทีแรกเราตั้งไว้350ตรงเนี้ยผมออกไปผมก็เลยคัดเพราะว่าอย่างนี้ผมไม่เอาผมก็เลยคัดแต่ดีๆ เราได้แต่ดี
สรุปแล้วก็คืออย่างนี้ก็ที่ได้คิดตังค์ไปด้วย
ยังไม่ได้คิดยังไม่ได้จ่ายตังค์ครับแต่เราก็คัดออก ตั้งได้เลย แต่นี่เป็นสกรีนให้อีกทีหนึ่ง
เรื่องว่าถ้าเอาอย่างนี้ไปขายแล้วเรานึกว่ามันคบกันไม่ได้เลยนะเลิกคบเลยนะ ถ้าขายก็ต้องสู้กู
ตัดเลยครับ
ขอเชิญชวนร่วมทำอาหารแห้งส่งทหารชายแดน ในโครงการแทนคุณแผ่นดินจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา โดยมูลนิธิธรรมอิสระวัดอ้อน้อยธรรมอิสระ และหลวงปู่พุทธอิสระณวัดอ้อน้อยธรรมอิสระอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมหรือสามารถร่วมสมทบทุนในโครงการแทนคุณแผ่นดินได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 193-845-7642 ชื่อบัญชีมูลนิธิธรรมอิสระ1